สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกคู่ทุกคนนะครับผม
พี่น้องผู้บายทุก
มื้อนี้ สิพา พี่พาน้องเฮานะครับผมมากินหมากแก้วมังกรนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเก็บมาสดๆเลยครับ อยู่ไสครับต้นมัน อยู่ไสครับ อยู่ด้านหลังครับผมนี่ครับ ต้นแก้วมังกร มาครับ พร้อมแล้วเฮากะ ไปลุยกันเลย เอากินเลยครับ นี่ครับ
สอนตักหรือไง
นี่ครับ เอาเลยครับ เอาเลย โอ้ แซ่บบ่
ยับ หนึ่งสองสาม
<laughs> อ่ะ อ่ะ เอาอีก
ปากรุ่งแดงละ
มา ชนกัน มาครับ เป็นไง อ่ะ
ครับ
สุดท้าย มา คำสุดท้ายครับคำสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายแล้ว มา เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย